เดี๋ยวสักครู่ก่อนนะครับเชิญชวนพี่น้องนะครับ มาเป็นหนึ่งเดียวกันในความเชื่อความศรัทธานะครับวันนี้ทุกคนต่าง ร่วมจิตร่วมใจ ในวัจนพิธีกรรมเปิดเสกหอดาว เพื่อเป็นสิริมงคล เพื่อขอองค์พระเยซูกุมารได้คุ้มครองเราปกปักรักษา หมู่บ้านท่าแร่ของเรานะครับเป็นหมู่บ้านแห่งดวงดาวท่าแร่เมืองศาสนาพลังศรัทธาในพระเจ้านะครับ
มันมันลงครับท่านรองครับไม่เป็นไรครับ
ครับเชิญชวนทุกคนร่วมจิตร่วมใจอธิษฐานภาวนา เพื่อจะได้ร่วมวัจนพิธีกรรมเปิดเสก หอดาว ในค่ำคืนนี้ โอกาสนี้กราบเรียนเชิญพ่อเฉลิมศิลป์จันลา เป็นประธานในพิธี วัจนพิธีกรรมเปิดเสกหอดาวกราบเรียนเชิญครับผม
และขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
พระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้า
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เมื่อแรกเริ่มนั้นพระวจนาทรงดำรงอยู่แล้ว พระวจนาถประทับอยู่กับพระเจ้า และพระวจนาถเป็นพระเจ้า พระองค์ประทับอยู่กับพระเจ้าแล้วตั้งแต่แรกเริ่ม พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งอาศัยพระวจนาถ ไม่มีสักสิ่งเดียวที่พระองค์ไม่ทรงสร้างโดยทางพระวจนาถ ชีวิตอยู่ในพระองค์ และชีวิตเป็นแสงสว่างสำหรับมนุษย์ แสงสว่างส่องในความมืด และความมืดชนะแสงสว่างนั้นไม่ได้ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่งสักครู่ครับ และคุณพ่อ บิน ซิสเตอร์รัตยา ธาตุวิสัย มาธิการินีคณะรักกางเขนของท่าแร่ นะคุณแม่บังออน นะคุณแม่อก <laughs> ตลาดท่านดรพงศักดิ์นาสิงหรกุล นายกเทศมนตรีตำบลท่าแร่นะพร้อมกับท่านรองและคณะ นะพร้อมกับนักแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน และถ้าวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์นะของบ้านท่าแร่ของเราที่มีหอดาวแห่งนี้ ดาวซึ่งเป็นเครื่องหมายถึงองค์พระบุตร ซึ่งส่องแสงสว่างแห่งความเชื่อมายังโลกของเรา และขอให้หอดาวแห่งนี้ นำแสงสว่างแห่งความเชื่อแสงสว่างแห่งความดีนำมาสู่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชม หอดาวแห่งนี้ให้เต็มเปี่ยมด้วยพระพรของพระเจ้า เราอยู่ในช่วงของเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าอีกไม่กี่วันก็จะสมโภชวันที่พระกุมารเจ้าบังเกิด พระกุมารเจ้าซึ่งเป็นแสงสว่างที่แท้จริง เป็นดวงดาวที่สุกใสอยู่ตลอดเวลา นะก็ขอให้พระกุมารเจ้าได้อวยพรและพี่น้องทุกคนทุกครอบครัว ให้เราได้รับแสงสว่างแห่งความเชื่อแสงสว่างแห่งความดี ที่จะต้องนำดวงดาวอันนี้ไปแบ่งปันให้กับเพื่อนพี่น้องของเราและเป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตให้กับเราให้กับครอบครัวหมู่บ้านของเราแล้วก็ทุกที่ที่เราอยู่เป็นต้นที่ทำงานของเราแต่ละคนและก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน ต่อไปจะเป็นบทภาวนาเสกขอดาว เชิญยืน ชาวเราได้รับความช่วยเหลือจากพระนามของพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าและดิน พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องที่รักยิ่งชุมชนของเรามีความยินดีร่วมชุมนุมกันเพื่อทำพิธีเสกหอดาวแห่งนี้ ให้เราร่วมใจกันในพิธีนี้วอนขอองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงพระเมตตาได้ทอดพระเนตรการถวายหอดาวนี้ให้เป็นสัญลักษณ์ประจำพระองค์ ให้เราภาวนาข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงฟังข้าพเจ้าทั้งหลายวอนขอเมื่อทุกคนที่มีความเชื่อและความรักชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ก็เท่ากับอยู่ในบ้านแห่งสวรรค์ของพระองค์โปรดทรงอวยพรและเสกหอดาวแห่งนี้เป็นเครื่องหมายถึงความรักความอบอุ่นที่พระองค์ประทานแก่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์เพื่อสักวันหนึ่งทุกคนจะได้อยู่พร้อมหน้ากันในบ้านแท้แดนดอนของพระองค์ในเมืองสวรรค์ ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิดอาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพรแก่ท่าน
อาเมน
วจนะพิธีกรรมเปิดหอดาวจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ขอให้เรา ตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยการเปิดเสกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปลูกเณร
เชิญเข้าพ่อ นั่งก่อนนะครับโอกาสนี้ลูกเณรนะครับจะร้องเพลงคริสต์มาสแสดงถึงความชื่นชมยินดีในการเปิดหอดาวนี้นะครับแล้วก็หอดาวก็ได้ นำสู่ความชื่นชมยินดีและก็เปิดประตูต้อนรับแขก ที่เข้ามาร่วมที่มาท่องเที่ยวมาเป็นหนึ่งเดียวกันในความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องชาวทะเลของเรานะครับ
Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ ข่าวดีแก่ทุกคน ทุกคนและทุกที่ ข่าวดีมีสุขคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from your bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from your bottom of my heart.
ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับคุณพ่อเฉลิมเฉลิมศิลป์จันลานะครับคุณพ่อเจ้าอาวาสวัดอาสนวิหารนะคะเทวดามีคารท่าแร่ คุณพ่อชัดชัยนินเขตนะครับคุณพ่อธิการบรรเนน คุณแม่รัตยาท่าวิสัยนะครับคุณแม่มหาธิการินี พระกินีและการเขียนท่าแร่นะครับผู้นำฝ่ายบ้านเมืองนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องสัตบุรุษทุกทุกท่านนะครับก็เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสนี้นะครับทางบันเนของเราก็ได้ออกมาส่งความสุขนะครับแก่พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับผมทางบันเนของเราก็ ไม่มีอะไรนะครับที่จะมานำเสนอเยอะแยะมากมายนะครับมีเพียงแค่จะบอกว่าจะภาวนาให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเสมอนะครับสุดท้ายนี้ขององค์พระกุมารเจ้านะครับได้โปรดประทานพระพรมหาสถานนะครับผ่านทางการเสนอวิงวอนของแม่พระปฏิมาและก็อัครเทวดามีคาแอนนะครับได้โปรดประทานพระพรมหาสถานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ด้านอาชีพการงานนะครับก็ขอลายมาเทมานะครับมัน ร่ำรวยเงินทองนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอยู่ในศีลในพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปครับผมขององค์พระกุมารเจ้าได้ทรงอวยพรทุกท่านครับลูกเนรบ้านเนรฟาติมาท่าแร่ขอขอบคุณครับ
ครับสุดยอดมากครับโอ้โหนะครับ ครับ ครับปรบมือให้กับลูกเนรของเราหน่อยครับโอ้โหได้ได้มาสร้างสีสันสร้างบรรยากาศแห่งความชื่นชมยินดีในโอกาสนะครับเปิดหอดาว ครับ จบจริงใช่ไหมครับ ขอบคุณครับโอ้โหสุดยอดมากครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับน่ารักมากเลยนะครับโรงเรียนของเรานะครับ เห็นรอยยิ้มและก็เห็นความชื่นชมยินดีบ่งบอกถึงว่าเราแสดงความรักมอบความรักให้แก่กันและกันในบรรยากาศแห่งความรักนะครับที่องค์พระเยซูเจ้าบังเกิดขึ้นมา ในช่วงเวลานี้นะครับในบรรยากาศในความชื่นชมยินดีในประเพณีแห่งดาวคริสต์มาสนะครับเชิญทุกคนยืนขึ้นครับ และอยากจะให้ทุกคนนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วก็เงยหน้าขึ้นที่ดวงดาวนั้นนะครับแล้วก็ ดวงดาวดวงนี้นะครับแล้วก็ให้นับถอยหลังนะครับนับถอยหลังจากสิบ ไปจนถึงศูนย์พร้อมกันดังๆนะครับเอาผมจะเริ่มก่อนนะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ และเสียงคู่กับเสียงคู่ ครับ ครับผมครับครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งก่อนครับ เชิญนั่งครับ เชิญคุณพ่อ ผู้เป็นประธานในพิธี คุณพ่อชัดชัยนะครับนิรเขตที่การพระเนรได้นั่งนะครับ โอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่าน นายกเทศมนตรีตำบลท่าแร่นะครับท่านดรพงศักดิ์ศรีวรกุลได้กล่าวขอบคุณและก็เชิญชวนพี่น้องได้เข้าสู่บรรยากาศแห่งความสุขนะครับในประเพณีแห่ดาวสมาท่าแร่นะครับเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ คุณพ่อเฉลิมศิลป์จันลาเจ้าอาวาสอัครเทวดามีคาแอลท่าแร่ คุณพ่อชัดชัยเนลเขต อธิการประเดชปฏิมาท่าแร่คุณแม่รัตยาธาตุวิสัยอธิการ มหาธิการวิดี คณะรักการศีลท่าแร่และคณะซิสเตอร์ทั้งสองท่าน ท่าน ประธานสภาเทศบาลตำบลท่าแร่ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าแร่ ท่านหัวหน้าสถานีตำรวจ ท่าแร่ ท่านรองทั้งสองท่าน และก็ทีมบริหารท่านที่ปรึกษาเลขา ท่านปลัดเทศบาลตำบลท่าแร่ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองทองท่าแร่ท่านปลัด เทศบาลเมืองทองท่าแร่ และท่านผู้มีเกียรติ พร้อมทางลูกเณรน้องเณรหลานเณรที่รักและเคารพทุกท่าน รู้สึกภูมิใจนะครับกับการที่น้องเณรได้ร้องเพลงอวยพร Merry Christmas and Happy New Year นะครับ ทำให้ผมคิดถึงสมัยผมเป็นเณรเหมือนกัน แล้วผมเข้าวัดเณร จบป สี่ แล้วก็เข้าวัดเณรเลยเข้าป ห้า จนถึงปศห้าแล้วก็ปแปดนะครับอยู่ที่วัดเณรอีกปีหนึ่ง เพื่อทดลองใจว่าจะไปเป็น เข้าสามเณรใหญ่อะไรนะครับที่แสงที่สามพรานนะครับนครปฐม แต่สุดท้ายกระแสเรียกก็ไม่เรียกผมเป็นบัตรหลวงเป็นพ่อไม่มีบุญวาสนา เหมือน คุณพ่อทั้งสองท่านนะครับก็ได้มาเป็นเด็กฆราวาสแต่ไม่เป็นไรนะครับก็เพื่อ พระสิริมงคลของพระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ ดิถีฤกษ์งามยามดีนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสาม เป็นวันที่เปิดประตู นครแห่งดวงดาว ดวงดาวแห่งรักเมื่อกี้คุณพ่อเฉลิมศิลป์จันลาท่านได้พูดไว้ประโยคหนึ่งว่าดวงดาวก็คือหมายถึงพระกุมารเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นนครแห่งดวงดาวที่ท่าแร่มันก็คือนครแห่งพระผู้เป็นเจ้า ที่บังเกิดที่จะบังเกิดมาในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ประตูแห่งดวงดาวประตูแห่งนคร แห่งดวงดาวนะครับเปิดแล้ว พร้อมกับ นำทางโดยนะครับทางฝั่งที่อยู่ทางซ้ายมือถ้าถ้าเราเข้าไปท่าแร่ก็คือหออัครเทวดามีคาแอนท่าแร่เพราะฉะนั้นตรงกันข้ามกันระหว่างหอดาวกับหออัครเทวดามีคาแอนท่าแร่นั้นมีความหมายว่าเราจะเข้าสู่เมืองของพระผู้เป็นเจ้า โดยผ่านทางอัครเทวดามีคาแอนท่าแร่เป็นผู้ปกป้องคุ้มครองให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากศัตรูหมู่มารร้ายและเข้าไปแล้วมีความสุขมีความ สดชื่น แล้วก็มีความรักในพระเจ้าซึ่งเป็นนครแห่งพระเจ้าเพราะฉะนั้นก็ในนามของเทศบาลตำบลท่าแร่ก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อเฉลิมศรีจันลาซึ่งเป็นประธานในพิธีวัจนพิธีกรรมในวันนี้และคุณพ่อฉัตรชัยนิลเขตนะครับที่เอาลูกเณรน้องเณรหลานเณรแล้วก็มาร้องอวยพรให้แทนที่ท่านจะได้กลับบ้านไปคริสต์มาสที่บ้านของท่านนะครับท่านก็ยังเสียสละเวลาเพื่อที่ อยู่กับพวกเราในคืนค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณคุณแม่ มหาธิการดีที่จริงคุณแม่กับผมก็รู้จักกันดีตั้งแต่สมัยผมเป็นศึกษาธิการเขตเขตการศึกษาเก้าที่อุดรท่านก็อยู่ที่โรงเรียนวารีพิทักษ์นะครับก็รู้จักกับท่านเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นก็ได้ร่วมการทำงานกับท่านในด้านการศึกษานะครับก็ขอบพระคุณท่านไว้โอกาสนี้แล้วก็ขอบคุณทุกทุกท่าน วันนี้เราชื่นชมยินดี เป็นวันที่การเตรียมการที่มีความหมายอย่างยิ่งขอบพระคุณทุกท่านทุกคนครับผม
ครับขอขอเสียงจากท่าน นายกเทศมนตรีตำบลท่าแร่นะครับได้กล่าวขอบคุณ ผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันในโอกาสวัฒนพิธีการเปิดหอดาวนี้นะครับอยากจะเชิญชวนพวกเราขอบคุณท่าน นายกเทศมนตรีตำบลท่าแร่อีกครั้งหนึ่งครับด้วยเสียงปรบมือครับผมครับ และท่านก็เปิดบ้านแล้วนะครับพร้อมกับคุณพ่อเจ้าวัดของเราด้วยเปิดเข้าสู่ท่าแร่เมืองศาสนาพลังศรัทธาในพระเจ้าท่าแร่เมืองแห่งดวงดาวดาวแห่งความรักนะครับดาวนำทางท่านมาเที่ยวมาเป็นพี่น้องกัน กับพี่น้องชาวท่าแร่นะครับทั่วโลกเลยนะครับเชิญชวนพวกเราทุกท่านนะครับโอกาสนี้การเชิญท่านคุณพ่อเฉลิมศิลป์จันลาคุณพ่อชัดชัยนิลเขตท่านนายกคณะผู้บริหารและก็พี่น้องทุกท่านนะครับน้องทางคุณซิสเตอร์นะครับคุณแม่ด้วยได้ได้ชมดาวได้ให้กำลังใจ รถดาวนะครับเรา ครับ
ครับขอเชิญเลยนะครับ ก่อนที่ขบวน
ครับเชิญเลยนะครับแล้วก็จะเคลื่อนไปครับ
รถดาวนะครับจะเคลื่อนไปที่ศาลามาติโนนะครับตอนนี้ขอเชิญทุกท่านนะครับ
เราก็จะเคลื่อนไปครับ
ไปชมไปให้กำลังใจกับขบวนดาว
ครับไปให้กำลังใจรถดาวนะครับ
นะครับ
ครับจะเจอกันที่ งานทะเลเลยนะครับชุมชนท่าแร่ของ